君が願うことなら全てが現実になるだろう。選ばれし者ならば暴走を始めてる世界を元に戻すにはもう時間がない。 Moving fast 心の時計走らせ明日のその先へ。君の隣戦うたび生まれ変わる。目に見えるスピード超えてくモーション。一体自分以外誰の強さ信じられる。高速のビジョン。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม 7 รีวิวทอย ครับ วันนี้เราจะมารีวิว DX Hopper Zector นะครับ ก็จะมีทั้ง kickhopper และก็ punchhopper นะครับ เจ้าสองตัวนี้นะครับ หลายๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีในซีรีส์ Kamen Rider Kabuto นะครับ ก็ขอผ่านเรื่องเนื้อหาไปเลยแล้วกันเนาะสำหรับการต่อสายเข็มขัดนะครับ ผมคงไม่ต้องรีวิวมั้งฮะ เพราะว่าเราส่วนใหญ่ก็น่าจะสนใจกันที่เจ้าตัว DX Hopper Zector อยู่แล้วนะครับ ก็นี่มีคู่มือ ใส่ล็อกปกติครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ วิธีถอดออกหลายๆคนอาจจะงง แล้วก็เฮ้ยทำไมมันไม่มีปุ่มปลดล็อกวะอะไรอย่างนี้นะฮะ เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นล็อกตายครับ ล็อกตายความหมายคือล็อกกึ๊บ พอจะดึงออกเนี่ยจะยากแล้วนะฮะ ซึ่งเวลาจะถอดออกนะครับ ผมแนะนำนะฮะ สมมุติเราใส่เข็มขัดไปแล้วนะ มโนนะมโน ใส่ไปแล้วปุ๊บ เราก็ขันน็อตตรงนี้ จึ๊กจึ๊ก จึ๊ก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 นะครับทำให้เจ้าตัวตรงนี้มันหลวมนะครับ มันหลวมปุ๊บเราก็ค่อยแงะกึกปุ๊บออกเลยนะครับ สบายนะฮะ แต่แค่ว่าตอนแรกๆเราอาจจะงงว่ามันไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆใช่ไหมที่ว่าเหมือน double เนี้ยกดกึ๊บดึงออกสบายนะ แต่เนี้ยมันเป็นรุ่นเก่าครับนะ ก็เลยต้องขันน็อตเอานะครับ ถ้าไปฝืนดึงอย่างเงี้ยกึกกึกแล้วมันปึ๊กออกมาเงี้ย มีสิทธิ์แตกนะครับ ไม่แตกก็ข้างใดข้างหนึ่งอาจจะหักนะครับนะ เสียของอีกนะครับผม โอเค ก่อนเราจะดูลูกเล่นนะครับ เราไปพักโฆษณากันสักครู่ครับ
俺がこの町に4000匹いるアマゾンだ。
主確認狩り開始。
この部屋は僕の水槽ってことかな。
もしかしてはるか、ここ出たい？
俺はアマゾンになる前から自分で殺したものしか食わない。
アマゾン。
なんだありゃ。
僕は何なの？人を食う怪物。
アマゾンは人間か、あなたが確かめなさい。
それはあんたを強くしてくれる。
僕は人間だ。
狩るか、狩られるか、デッド・オア・アライブ未体験ライダーバトル、仮面ライダーアマゾンズ、4月1日独占配信スタート。
ครับผมเรากลับมาพบกันในช่วงของลูกเล่นนะครับ เราก็มาเปิดสวิตช์กันเลยนะฮะ สวิตช์อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านของ punchhopper นะฮะ punchhopper kickhopper นะครับจำไม่ง่าย Kick สีเขียว Punch สีน้ำตาลนะฮะ มาเปิดสวิตช์กันเลย punchhopper จะเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดู kickhopper กันบ้างนะฮะ แน่นอนครับพลาสติกสีแดงต้องเป็นไฟสีแดงแน่นอนอยู่แล้วนะครับเอาเฮ้ยสวิตช์หายอ๋ออยู่นี่นี่ โอเค เริ่มเลย เนาะอย่างเท่นะครับ ไม่รีรอครับ มาเฮนชินกันเลยนะฮะ เจ้าตัวหัวเข็มขัดก็จะมี2ปุ่มนะครับ มีปุ่มนี้นะครับ คือปุ่มปลดล็อก ปึ๊บนะครับ เพื่อใส่ Zector เข้าไปนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับ คือปุ่มปลดล็อกเพื่อถอด Zector ออกนะฮะ โอเคนะครับ เข้าใจง่ายๆเลยอ๋อลืมบอกไปนะครับ ที่สถานอยู่ตรงนี้นะครับผม กดจึ๊กนะครับ เปิดแล้วก็ใส่ถ่านแล้วก็ปิดจึ๊กเหมือนเดิมนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อกี้เปิดสวิตช์ยังเปิดแล้วนะฮะ ลืมแล้วนะครับ ความทรงจำนี้เลอะเลือนเหลือเกิน มาเริ่มกันเลย เริ่มจาก kickhopper ก่อนแล้วกันนะ วิธีใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะฮะ ใส่ตามร่องนะครับ มันจะมีร่องของเขาอยู่เนี่ยเห็นปะ นะ มีตามร่องของเขานะครับ แล้วก็สไลด์ไปเลย ฟึดนะฮะ เดี๋ยวขอจับให้มันถนัดนิดนึง one two three เฮนชิน เชน kickhopper นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการถอดนะ ก็กดปุ่มตรงนี้ครับ แล้วก็ ดึงออกเลย เห็นปะ ไม่ต้องรุนแรงเลยครับ ง่ายๆ นิ่มๆนะฮะ มาอีกรอบแล้วกันนะ one two three เฮนชิน โอเค ก็เดี๋ยวลองกดปุ่มตรงนี้ดูนะว่าจะมีเสียงอะไรไหม กดไม่ได้ <laughs> มันไม่ใช่ปุ่มนะฮะ มันเลยกดไม่ได้นะครับ อ้าว โอเค มาใช้ท่าไม้ตายกันเลยนะครับ ดึงตรงนี้นะครับ ขึ้นปึ๊บนะครับ แบบในหนังนะฮะ เดี๋ยวผมต้องจับให้มันนิดนึง เพราะว่าเจ้าตัวแกตรงเนี้ยบอกตามตรงเลยนะ ไม่เฟกเลยครับ ว่ามันแข็งมากนะฮะ คือแข็งจริงๆ ขนาดที่ว่าผมดึงแค่เนี้ย มันยังไม่ไปเลยนะ ผมก็ต้อง ลำบากนิดนึงนะครับ ต้องกระทบตรงนี้นี่นะฮะ ผมก็ได้ถาม ช่างมาแล้วครับว่า คุณป้อนครับ เจ้าตัวตรงนี้นะครับ ถ้าเราแบบว่าเล่นแรงๆมันจะเป็นอะไรไหมครับ มันจะหักไหม คุณป้อนก็ตอบมาอย่างเต็มอกเลยครับว่าไม่หักแน่นอน เพราะบันไดทำมาแข็งแรง เดี๋ยวถ้ามันหักผมจะไปโทษคุณนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลย ปึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวผมขอจับแน่นๆนิดนึงนะ มันอาจจะดูรุนแรงนะครับ แต่ว่า มันแรงเพราะว่าพลาสติกตรงนี้มันก็ค่อนข้างจะ คือมันต้องเป็นเสียงเนี้ยนะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ ค่อยๆนะครับ ปึ๊บ Rider Kick น้องๆหลายคนอาจจะแบบว่า เฮ้ยพี่มันดูแบบรุนแรงอะอะไรอย่างนี้ แต่ก็ต้องบอกกันตามตรงนะว่าเล่น kickhopper ก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะ เพราะมันแข็งจริงๆนะ มันไม่ได้ลื่นนะครับ ถ้าจะลื่นคงต้อง เอาน้ำมันหยอดมั้งฮะ ผมก็ไม่ทราบเพราะผมไม่กล้าหยอดนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะเล่นอีกรอบแล้วกันนะครับ ทำแบบผมนี่แหละ กระทบตรงนี้ปุ๊บให้มันขึ้นมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนครับ มันอาจจะไม่สับปึบๆแบบในหนังได้เท่าไหร่นะครับ อาจจะเสียอรรถรสตรงนี้ก็ต้องขออภัย sorry ด้วยนะฮะ แต่เพื่อการทนุถนอมของนะครับ ก็ต้องเล่นแบบนี้แหละฮะ ปึ๊บ Rider Kick โอเค ต่อไปแล้วก็ไปเฮนชินเป็น punchhopper นะครับ แหมต้องเสียงต้องได้ punchhopper นะ ไปไปไปพี่นี่นอกเรื่องเหลือเกินนะฮะ ปึ้ง เวลาเราจะเปลี่ยนเป็น punchhopper เนี่ย ง่ายๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นมายากลให้ดูนะฮะ ดูนะฮะ ฟุ๊บ โอ้โห punchhopper ไปเล่นที่บ้านนะพี่ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ เฮนชิน นะเชน punchhopper นะครับ โอเค ถ้าใครอยากจะดูอีกนะครับ มาพี่เจจัดให้เลยฮะ เฮนชิน เราก็มาใช้ท่าไม้ตาย Rider Punch กันเลยนะฮะ ตบครับ ไม่ต้องตบแรงนะ ตบแค่ให้มันขึ้นมาระดับหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จับตรงนี้ไว้นะครับ ปึ๊บ Rider Punch ใช้ได้ Rider Jump นะฮะ มันก็ชาร์จนะฮะ Rider Punch โอเคนะครับ ก็ถอดออกนะ ว้าว กลับบ้านไปลูก ประมาณนี้ นะครับ ลูกเล่นของ kickhopper แล้วก็ punchhopper นะครับ รวมกันเป็น DX Hopper Zector นะครับ ถือว่าสนุกมากนะครับ เล่นเพลินดีนะฮะ ก็กดเข้าไปครับ กึ๊บนะ ง่ายๆ นอกจากลูกเล่นนี้มีลูกเล่นอะไรอีกไหม ก็มีนะครับผม มีเสียงนี้นะฮะ กระเทาะเหมือนเดิมครับ กระเทาะทำไมชอบใช้คำว่ากระเทาะเนี่ย เหมือนจะกระเทาะเปลือกอะไรกินนะฮะ กระเทาะปุ๊บ แล้วก็ไม่ต้องสุดนะ กดกึ๊บ เป็นเสียงแบบนี้นะครับ โอเค มาลองดูฝั่งนี้บ้าง ก็จะเป็นเสียงแรนดอมนะครับ เสียงตั๊กแตนนะครับ กับแนวไรเดอร์นะครับ แนวยึ้งยึ้งอะไรประมาณนี้นะ เนี่ย แบบนี้นะครับ คือเสียงแนวแบบชิวึ้งชิวึ้งคือแนวไรเดอร์นะฮะ ได้เท่แนวหุ่นยนต์ในแนวนี้นะฮะ นี่คือเสียงธรรมชาติครับ จะแวกแวก เสียงตั๊กแตนนะฮะ โอเค ก็ลูกเล่นของ DX Hopper Zector ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ไม่ได้นะครับ พี่จะถล่มแล้วฮะ นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นลำโพงนะครับผม ด้านล่างก็เป็นที่ใส่ถ่านนะครับ หลายๆคนก็อยากให้พี่เจดรีวิว DX นะฮะ วันนี้พี่เจดก็มารีวิว DX ให้ได้ชมกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เทศกาลที่มาใกล้ๆนี้นะครับ ไม่ใช่เทศกาลนะครับ เป็นการจัดงานนะครับ ก็คืองาน Thailand Comic Con นั่นเองนะครับผม ก็อยากจะเชิญพี่ๆน้องๆนะครับ มาร่วมสนุกในงาน Thailand Comic Con กันนะครับ และจะพบกับพวกเราได้ที่งาน Thailand Comic Con นะครับ ผมเจดรีวิวทอย แล้วก็คุณปอนเซนอุลตรานะครับ และก็ทีมรีวิวเจอร์นะครับผม ฮะ และทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันในการรีวิวครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
カブトゼクターに選ばれし者よ。変身。ベルトのパワーを解き放て。
Beetle. 1, 2, 3.
変身ベルト。デラックスカブトゼクター。そしてカブトクナイガン。
来いガタックゼクター。
時は来た。今こそ手に入れろベルトのパワー。
変身。
変身。解き放てその熱き力を。
Cast off. Change. Stag Beetle. 1, 2, 3. Rider Kick.
変身ベルトデラックスガタックゼクター。そしてダブルサウンド。
Rider Cut.
ガタックダブルカリバー。そして
変身。 Cast off.
ザビーゼクター。そして
Cast off. Rider Shooting.
ドレイクゼクター。そして
Cast off. Rider Slash.
サソードゼクター。
変身。
Hopper.
Change. Punch Hopper.